ใช่ก็จะตึกแห่
เหนื่อยอีหยังนี่
เนื้อหมา
เนื้อหมาด้วย ขึ้นข่าว
จาโดยแปลว่ากินข้าว เช้านี้มาบ้านตาตุ๋ยอีกนะคะ มาดูว่าได้อะไรกิน
ขายแล้วบ่เห็นแล้วบ่เห็นได้
อหย่างนี้พ่นอหย่าง
ปลาทู
โอ้ปลาทูอันนี้บอกเลยแต่หัวนี่บอก
โอ้ครับ
โอ้ย
กิน
แซ่บบอก
อืมแซ่บ แซ่บแล้วผมเบลพาให้เกลือ
เล่นตังหัน
เอี่ย
มาดูว่าตังคนตัง
บ่รู้ อหย่างต่าง
ตังยัง ข้าวหลด
แล้วเบี้ยวเฮ็ดอีหยัง จะอีหยังบอกเบี้ยวกับปวงมึงนี่ก็ได้
ญาติเราเนี่ยนะ
จาโดยภาษาอีหยังจาโดยนี่ จาโดยภาษาอีหยัง
ขึ้นข่าว
จาโดยแปลว่ากินข้าว
กินเลย
อังเกริมเลยจ้ะ อังเกริมเด
ข้าวหมกเบี้ยว
กินเขาได้
อะไรอีกกินเลยจ้าอิ่มแล้ว
มาจานเถอะจ้ะน่ะ
กินกับแพกินกับแพเด้ จากาแพ
มาจะน้ำอันนั้นให้ในเด้อก็เราไม่แห้งมัน
เอาเหี้ย
น้ำอีหยังก็ให้เขากินหน่อย
น้ำแดง
แดงๆหั่นนะ
เออคือบ่ซื้อเป็นขวดใหญ่ๆมาเลยเฮลลูบอยเนี่ย
จักว่า
ที่ไหนมีแหงหาสิบนี่
50 บาทบอก
เออ เดี๋ยวไปดูต้นอันนี้กัน อันนี้ต้นนี้อย่างนี้จ้า อันนี้ต้นนี้อย่าง ว่านชนนะคะ เอาไว้ใส่เอียง เอาไว้อบคน อบคนเจ็บแข้งเจ็บขานี่บอก เอาบ้านนี้มีแต่สมุนไพรนะคะ เอาไว้อบ ประคบตรงขา คนรถชนแขนหักขาหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่บรรยากาศนั่งทานข้าว ชิลๆชิคๆ feel แบบ อีสาน
ขายเบิ่งก็กินเขาก็เห็นได้
เงินใส่เนี่ยให้เงินอยู่หั่นดิร้อยช่องร้อยอยู่หั่นดิมาบอกดิ อันนี้เนื้อหมาปะจ้า โอ๊ย
เด็กเอียงเหรอ
ก็หัว ยังแรกเลยโอ๊ยเหมือน เหนื่อยอย่างนี้
เหนือหมา
อ๋อจนใหม่แล้วโอ๊ยเศร้าไม่กินวะ ไม่กินแต่เศร้า
สามถุง
พี่ยังจนใหม่เลยเงือ
อ๋อมันจังค่ะ
มันข้างจะเป็นมะเร็งตับ
เอาเนื้อแดง
เดี๋ยวเขาจะกินข้าวแซ่บเด้อสุขีมันเสมอมันเครือเก่าเพิ่นว่า
แซ่บแล้วเนาะ ของมันหยังละหยังหลวง
ใช่ละดี เอานี่เปิด
เปิด
เปิดนี่
มีหมดละ มีหมอลำ ขอคิดขึ้นมาเลย
เอ้าเป็นบ้าหรือวะ
อหย่าง
มาแม่
จะไปเก็บอหย่างมาหั่น
ถูแห่ว่ะ <laughs> ยังไม่เก็บทั้งมาเนาะ
ซี่แล้วก็มากิน
ถูแห่โอ้ย
เขาก็กินของแล้ว
ถั่วแห่ เดี๋ยวไปดูต้นถั่วแห่กัน
โอ้ยก็มันแปลกเลย
นี่อยู่ข้างบ้านเก็บมากินได้เลย ชิคชิค ชิวชิวนี่ ตรงนี้ นี่ กินได้เลย กินได้เลยนะคะเพื่อนๆไหนลองชิมซิ อร่อย เนี่ย อยู่ตรงนี้เองเนี่ยข้างบ้าน มึงสิเปิงหมอลำอีชักอีช่างบอกอะไรกันนะว่า
ชามชูนจบ
เอาถ่ายปิ้งเนื้อมึงแล้ว
เราไปเฮ็ดดอดก็จะกินข้าว
เนื้อหมาเลย ชิวก็กินเมื่อเช้าเมื่อวานนี่
บอก
เมื่อเช้า ไม่ยังวะไก่หรือแมว
แมว
แมวเอ้า
มันได้ลูกจันปะ
เอ้า
เบี้ยวมันแมวเบี้ยวนะได้แมวเบี้ยวตีนะเบี้ยว
อุ้ยจะมาจีหยัง
ยังห้องน้ำ
มีแมวด้วยเนี่ยมันดูแมวโอ้
แม่ สองตัว จะใส่
มันได้ลูกจันปะ
บ่ไงแล้ว
มีแมวด้วยนะคะเพื่อนๆน่ารักเลยแต่ว่าตาบอกจะย่างกินจะปิ้งกิน ไม่ได้ แมวไม่ใช่อาหารคน
เอ้ากินข้าวก็บ่
เขาบ่กินเนาะ ดูเลย <laughs> ใหญ่
โอ้ยลืมทำเลยไรทาน แม่ไม้คน เบิ่งแน่หัน
ทำ
คน เบี้ยวเอ้ยมึงเบิ่งนะเบี้ยว
ปิดอันปิด
เป็นอะไรก็กิน
หยังหนาวหนาวบดบดหนาว น้ำตะไคร้ก็บ่มาเด้ เฮ็ดจังได๋ ขอน้ำลงเส้นอยู่ดอก จะซักผ้าก็บ่ได้ ต้องจะแบบไหนภาษาไหน
บ่มีก็บ่อาบแล้วก็บ่ใส่
บ่สองมื้อแล้วก็บ่อาบ
ไปอาบอยู่นาพุ่น
อืม มากินนะแม่พี่ยังเป็นบ้าเนี่ย
เอา กินเราเยอะ
บอกใบ
คอยพอปรุงแก
โอ้ย
โอ้ย
ครับ
ให้กับให้ผมเปลือง เอาเครื่องเดียว
โอ้เจ้าเราจะเฮ็ดงาน
บ่
คือทานไม่ค่อย
โอ้ อ่านจะได้บนกินมันงัดอยู่เลย
ส่งมาดูลม
กินอันนี้เนี่ย
กินคนปลาทูแล้ว อ๋อ แบบ
อะไรเป็นป่าหมอ
อืม
บ่ใหญ่หลายเดี๋ยวมันมีปล่อยไปโป่ง
เอาแล้วชื่อปอยเนาะ โอ้ยแม่เอทายแล้วบ่กินดอกข้าว กูกักอะไร
วันนี้รายการของเราก็จบแล้ว เดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามของช่องเอมี่ด้วยนะคะ
เจ้าของงาน
เดี๋ยววันหน้าจะพามาบ้าน
บ่
ตาตุ๋ยอีกครั้งหนึ่ง
ไปแล้ว
บ๊ายบา
ให้ เกี่ยวเอ้ย
ย